สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเดินป่าตามล่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าอ้นไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ทุกคนวันนี้ป้าอ้นมาเก็บเห็ดกับพี่สาวนะคะ บรรยากาศในป่ายามเช้านะ สดชื่นค่ะ แต่ไม่รู้ว่า จะมีเห็ดหรือเปล่าวันนี้ เจอแล้วเนอะ สวยๆเลย อ่ะอีกคนหนึ่งหาเห็ดอีกคนหนึ่ง <laughs> ถ่ายวิดีโอ โอ้ โอ้ยแองแมง เห็ดอีหยังว่า เดี๋ยวงัดดูก่อน ทำไมขาเหลืองๆอ๋อ เห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งแม่มดค่ะ สีเขาซีดจังนะ เห็ดเกาลักค่ะโอ้ยเขาออกดอกเดียวโดดๆ อันนี้คือเห็ดผึ้งน้อยที่ไม่น้อยนะคะ แกงอร่อยค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ค่ะ พี่สาวแกแยกเดินไปทางนู้นนะป้าอ้นแอบมาหมานคนเดียวอยู่ตรงนี้อุ้ย บาดเดี๋ยวกลบหลุมก่อน ยาวจนแบบว่า กล้องโฟกัสจังไดหน่อยฮะ จะถอยไปอีกไหมป้าอ้น ทำแบบนี้แล้วกัน เจออีกแล้วค่ะ เขาออกทีละดอก ยังไม่เจอเป็นกลุ่มนะเจอพี่สาวเขาได้กลุ่มเมื่อกี้ แค่นั้นเองค่ะโอ้ เจอทีละดอกก็ ตัดขา โอ้ เจอหนอนค่ะทุกคน โอ้ได้อยู่ ดอกนี้แห้ง โอ้ เห็ดเกาลักแฝด พี่สาวเจอผึ้งหวานเรียกมาเก็บ เห็ดเกาลักดอกนี้ใหญ่มาก เดินวนๆเข้าป่าเล็กออกป่าใหญ่ ได้ทีละดอกสองดอก ว้าว ผึ้งหวานดอกนี้สวย ทุกคน ดอกนี้อยากบอกว่าเดินเตะนะ โอ้ ดอกนี้ก็เกือบเตะค่ะทุกคน โอ้ยดอกนี้สวย ขออวดค่ะ เห็ดสวยที่สุดของวันนี้นะคะ หญ้าเยอะ โอ้ยเนาะ หาเห็ดวันนี้หายากเจอทีละดอก เอ้า โอ้โหดอกนี้เจอท่ากินแล้วพี่ ดอกเล็กข้างๆ ดอกใหญ่กับพรุน ไม่เห็นละ เจอ โอ้ยดอกนี้กลวงแล้วพี่ เสียดาย อ่ะ พี่ก็เดินผ่านเฉย เราตามก้น เย้ยใช่ไหมอ่ะอู้ใช่ค่ะ เอามุดค่ะ โอ้โห มุด มีดอกข้างในแต่โดนกินไปแล้ว เหลือแต่ตอ วันนี้มีคนชี้เป้า เราก็วิ่งตามไป ดอกนี้ตั้งสวยจริงพี่ พี่ดอกเดียวเหรอ อ๋อ ดอกแฝดไง ดอกคู่ โอ้ มือชนกล้อง สาม จ้ะ
นั่งดูการทำเขาไม่เห็น
<laughs> อย่าว่าแต่เขาไม่เห็นเลย อ้นยังเดินผ่านเลยพี่
เดินเดินเข้าตรงนี้
เจอดอกใหญ่กรีดลั่นป่ากันสองคน โอ้ยทำไมออกให้ดอกเดียวหูขายักษ์เลยค่ะ ดูคนเขาหาเห็ดเป็นนะ เขาได้เต็มตะกร้าเลย <laughs> ไอเรามัวแต่ทำคลิปไง
ไม่ได้ หากับพี่สาวนานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้หากับพี่สาวนานแล้วแกหมานไอเราก็มัวแต่ทำคลิปก็เหมือนยังเคยแหละได้ทีละดอกสองดอก ก็โอเคละ ไปกลับบ้านกัน
อะไรที่เราเคยเก็บตอน